ขนลุกเผยตอนจบอีกแบบของละครแม่เบี้ยที่ไม่ได้ออกอากาศ เอ ศุภชัยเผยคลิปวิดีโอฉากตอนจบอีกแบบของละครแม่เบี้ยที่ไม่ได้ออกอากาศ ด้านนาวทิสานาถ inner มาเต็มถ่ายทอดทุกอารมณ์ทำขนลุก จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยของผู้จัดคนเก่งเอ ศุภชัย ซึ่งเมื่อคืนวันนี้วันที่ 21 กันยายน 64 ดำเนินเรื่องมาถึงตอนอวสานของเรื่องราวความรักและบ่วงกรรมทั้งหมดของนางเอกสาวนาวทิสานาถรับบทเป็นเมขลาและพระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์รับบทเป็นชนะชนและรถเมย์และหนึ่งนิดรับบทเป็นไหมแก้ว โดยแต่ละตัวละครในเรื่องนี้ล้วนแต่มีสีเทาทั้งด้านดีและด้านเสีย รวมถึงอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องคืองู หรือในละครจะเรียกว่าคุณ ซึ่งงูตัวนี้จะคอยดูแลนางเอกมาตั้งแต่เด็ก เปรียบเสมือนงูเจ้าที่ที่คอยดูแลให้อยู่บนความถูกต้อง ในลักษณะเหมือนผู้ใหญ่เตือนเด็ก สำหรับเมื่อคืนวันนี้ตอนจบของละครเรื่องแม่เบี้ย ซึ่งผู้จัดคนเก่งเอ ศุภชัย เลือกออกอากาศตอนจบในเวอร์ชั่นที่ชนะชนเลือกจบชีวิตที่สายน้ำเพื่อจบบาปกรรมทั้งหมด ในขณะที่ไหมแก้วภรรยาของชนะชนเลือกจะเดินหน้ามีชีวิตใหม่กับลูกทั้งสองคน ส่วนเมขลาเลือกจบชีวิตที่สายน้ำตามชนะชนไป ล่าสุดในอินสตาแกรมของเอ ศุภชัย ได้เผยคลิปวิดีโอตอนจบของละครเรื่องแม่เบี้ยในอีกเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ออกอากาศ โดยระบุว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคำที่มอบให้ละครแม่เบี้ย ขอบคุณสำหรับเรตติ้งสูงมากสำหรับละคร 13 บวกเรื่องแม่เบี้ย พี่เอทำตอนจบไว้อีกแบบหลังเมขลากลับมาจากงานศพชนะชน แล้วมามีปากเสียงกับคุณงู แล้วถ้าคุณไม่ฆ่าเม เมจะฆ่าคุณเอง แล้วเดินลงไปในสายน้ำด้วยกัน แต่สงสารคุณงู พี่เอเลยเลือกแบบไม่ต้องมีคุณตอนเดินลงน้ำ แต่เมื่อเรตติ้งขนาดนี้พี่เอเลยมาให้ดูชมกันนะคะ ขอบคุณน้องนาวเมขลาในดวงใจของพี่มากๆ น้องสู้ตายในการทำงานมาก บางวันถ่ายทำร้องไห้ต่อกันทั้งวัน ตั้งใจทำงาน ทุกคนในกองรักน้อง น้องอยู่ง่ายกินง่ายมาก พลังเกินร้อยมาก พี่เอขอบคุณน้องนาวมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เมขลาในนิยายมีตัวตนจริงๆ หนูทำให้พวกพี่ต้องเต็มที่มากๆ เพราะหนูเต็มที่กับพวกพี่มากๆ ชนะชนอาจชนะใจเมขลา แต่นาวที่สานาชนะใจพวกเรานะ ทีมงานแม่เบี้ย ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ